พิษณุโลก ช่วยจักเราหน่อยนะจ๊ะ จากเขตหนึ่งพิษณุโลกเบอร์สอง ขอภาพพิษณุโลก พิษณุโลกของเรานะจ๊ะ
อืม
ภูมิใจไทยห้าคนเลยนะจ๊ะ ไม่ต้องลังเลนะพิษณุโลก ห้าคนภูมิใจไทยไม่ต้องลังเลออกจากบ้านไปนะพี่น้องเลือกห้าคนนี้เอาไว้รับใช้ใกล้ชิดกับพี่น้องประชาชนนะจ๊ะ
อืม
ห้าคนภูมิใจไทยโดยเฉพาะเขตหนึ่ง ล้มปฏิพัฒน์ ถ้าเขตหนึ่งปฏิพัฒน์ยังคุมได้
อืม
ตั้งแต่เอาตัวเองขึ้นมาเป็นสส แล้วก็เอาคนอื่นขึ้นมาปะมาสมัครแทนถูกไหมปฏิพัฒน์เพราะว่าปฏิพัฒน์ไปอยู่พรรคอื่นแล้วนี่
อืมใช่ใช่ปฏิพัฒน์ เขา ถูกตัดสิทธิ์หรือเปล่าเนี่ยไม่แน่ใจ
ปฏิพัฒน์ย้ายไปอยู่พรรคอื่นไม่ใช่เหรอ
เออเขาย้ายไปรอบที่แล้วไปเป็นธรรมอ่ะ
เออ
เออ
ย้ายไปเพราะว่าอยากเป็นรองประธานต่อ
แล้วก็ อยากเป็นรองประธานสภา
คนแบบนี้ใช้ไม่ได้ใช่ไหมคะใช่ไหมคะ
เออ ใช่ก็เล่นลิเกกันนะเขียนใบให้พักขับอ่ะ
อืมอืมใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นจากพันชูเพชรเนี่ยอยู่กับเรา
เอออะไรแบบเนี้ยอืม
เคียงบ่าเคียงไหล่มากับพวกเราในทุกสนามรบบนท้องถนน แล้วตลอดเวลาก็ยังเขียนเจ้าบทเจ้ากรอนอ่ะนะคะ
อืม
จากพันชูเพชรเนี่ยจากเขาเป็นคนจน เมื่อวานจากโทรมาบอกว่าพี่ไม่ต้องย้ำว่าจากมันจน
<laughs> จนอยู่แล้วไม่ต้องย้ำเออ
<laughs> แล้วมึงรวยอ่ะ คือจักรก็เป็นคนจนน่ะแต่เขาไม่จนน้ำใจ เขาเป็นคนจริงใจอะนะ เขาเป็นคนจริงใจแล้วก็ยึดมั่นถือมั่นในชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ แล้วก็อบอ้อมอารี เป็นคนมีน้ำใจ วันนี้จากพันชูเพชรก็วิ่งสับเลยนะวิ่งสี่คูณร้อยเหมือนกัน
อืม
คือทั้งสี่คนนี้แหกมาช่วยจักร เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วทิ้งพื้นที่ตัวเองเลยนะ
อืม อืม
ทั้งสี่คนเนี้ยทั้งพี่ประนอมพี่พงษ์มนูพี่นิยม พี่จุติทั้งหมดแห่ไปช่วยจักรที่เขตหนึ่ง
อืม
เพราะเขาถือว่าเขตหนึ่งถ้ามาเป็นส้มอีกพวกเขาอาย
อืม
อายพระนเรศวรมหาราช อืม คือไม่รู้ว่าจะไปกราบท่านได้ยังไงอืม
ใช่
กับไอ้พวกล้มเจ้าที่มันคลองพื้นที่อ่ะ
ขนาด ไอ้ส้มหาเสียงบอกจะเอาค่ายเอกาทศรส เป็นที่ทิ้งขยะ
อืม ขนาดนั้นแล้วคนเขตหนึ่งพิษณุโลกเนี่ยไปสำรวจล่าสุดเนี่ยนะคะ
ขนาดนั้นแล้วนะ เออ
คือคุณจุติเนี่ยใช้บริษัทเดียวกัน
อืม
กับที่เราได้มาเนี่ย
อ่า
ทำงานวิจัย
อืม
ก็ไปเจอว่าเขตหนึ่งเนี่ย จากเนี่ยตั้งแต่เดวันเลยเนี่ยจนถึงวันวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ย คะแนนความนิยมเขาขึ้นสามร้อยเท่า
อืม
แต่เขายังวิ่งอยู่ตามหลังทันตามหลัง
ไม่ทัน อืม
เสื้อส้มอยู่หน่อยหนึ่งแต่จากอ่อนแรงแล้วไง
อืม
จากอ่อนแรงแล้วคือเหมือนกับคนมาอีกห้าสิบเมตรน่ะพี่ก้อง
เออ
นั่นจะหมดแรงจะไปไม่ไหวแล้วส้มมันวิ่งอยู่ข้างหน้า
แต่ไปไม่ไหวแล้วล้มเออก้าวขาไม่ออกแล้ว
ฉันก็เลยบอกพี่น้องประชาชนเขตหนึ่งพิษณุโลกว่าถ้าคุณยังรักในประเทศชาติของเรา รักศาสนารักเพื่อนร่วมชาติรักในสถาบันพระมหากษัตริย์
อืม
อย่าปล่อยให้จักรต้องล้มกลิ้ง หกเขมรก่อนถึงเส้นชัย ช่วยเป็นขาที่สาม
อืม อืม
ขาที่สี่ พาจักรซึ่งตอนนี้ตีนตีนเป็นแผลหมดแล้วค่ะ
พี่น้องอุ้มจาก
เออ
อุ้มจากเข้าเส้นชัยเลย
อุ้มจักรเข้าเส้นชัยทีเถอะเขตหนึ่งนะคะ เขาไม่ได้มี ไม่ได้มีทรัพย์สินเงินทองทรัพย์สินคันอะไรไม่มีอะจักรอะ
อืม
มีแต่ใจ ผู้สมัครที่มีแต่ใจ พี่น้องอุ้มจักรเข้าสู่เส้นชัยได้ไหมคะ ถ้าทำได้โปรดจงทำในวันอาทิตย์นี้ ตอนนี้คือจักรคนเดียวเท่านั้นพิษณุโลกที่แบบว่า
อืม
ไล่ตามหลังเขาอะนะฮะ นิดเดียวแล้วมันคือเขตหนึ่งอะ
อ่า
เขตหนึ่งอะ เขตหนึ่งที่คนที่สองสามสี่ห้าเนี่ยไม่ยอมไง คือไม่ยอมเลยคือสมัยก่อนคุณคุณจุติเนี่ยบัญชีรายชื่อตลอดพงษ์มนูนิยมพี่คนเนี้ยเขาเขตไงอืมแค่เปลี่ยนคนนะนะเปลี่ยนหน้าคนแต่พงษ์มนูอยู่มาตลอด
อืม อืม
คือพวกเขาไม่ยอมเขาก็แห่กันไปช่วยจับ
อืม
เออจนกระทั่งขึ้นมาสามร้อยเท่าอ่ะเออ
ให้แบบพิษณุโลกน้ำเงินทั้งจังหวัดไปเลย
ก็ใช่ก็จะทาสีน้ำเงินที่พิษณุโลกทั้งจังหวัดไปเลยแล้วจากตอนนี้ก็คือแบบ
อืม
เหมือนกับ สู้คนเดียวแล้วอะเพราะว่าทั้งหมดก็ต้องเข้าลงพื้นที่ใช่ไหมในสามวันนี้
อืมก็ต้องดูพื้นที่ใครพื้นที่มันแหละอ่า
ก็กลับแล้วไง หลังจากช่วยกันแล้วก็บอกว่าเรากลับกันแล้วนะจาก
อืม
ทุกคนก็อยู่ในพื้นที่ตัวเองแล้วออกมาไม่ได้แล้วไง
อืม
ต้องคุมเชิงกันอยู่อะนึกออกไหมฮะตอนนี้จากกระโดดเดียว
ใช่ใช่ อืม
มันมีพี่ปองมันคนเดียวเนี่ยที่โทรศัพท์มาเล่าสู่กันฟัง สงสารชิบเป่งเลยบอกว่าถ้าฉันเนี่ยเป็นไลฟ์ให้เธอได้แล้วไม่ผิดกฎหมายเนี่ย
อืม
ฉันไปนั่งกับเธออยู่ที่นั่นแล้วจากเอ้ยอืมเพราะกกปปสเยอะมากนะพิษณุโลก
อืม อืม
เต็มออกเต็มออกนะ เออฉันก็ไม่เข้าใจว่าทำไมจักรมันถึงเดียวดายใต้แสงจันทร์ขนาดนี้เราบอกจักรไม่เดียวดายนะมีอะไรจักรโทรหาพี่ตลอดเลยนะพี่เป็นกำลังใจให้ถ้าพี่ไม่รู้จะทำอะไรให้พี่ก็ได้จะพูดอย่างนี้แหละว่าพิษณุโลกเขตหนึ่ง
อืม
กา จากพันชูเพชร กาสามสิบเจ็ดไม่แก้รัฐธรรมนูญ ภูมิใจไทยภูมิใจไทยไม่แก้รัฐธรรมนูญ ช่วยจักมันด้วยนะอืมแล้วก็ทุกคนด้วยนะพิษณุโลกเนี่ย กาน้ำเงินให้หมดทั้งจังหวัดเลยนะคะ ไม่ต้องลังเล ออกไปเนี่ยตั้งอกตั้งใจเลยการน้ำเงินทั้งจังหวัดทั้งห้าคนนี้เลยนะคะอืมพิษณุโลกช่วยกันนะเปลี่ยนพิษณุโลกอย่าให้เหมือนเดิมอย่าให้ส้มได้ครองเมืองพิษณุโลกอีกเป็นอันเด็ดขาด เข้าใจนะคะ จงขยี้ส้มที่พิษณุโลกให้จมดินเข้าใจนะคะ อืม เอาเรามาดูคุณสุทธิชัยหยุ่นจ้ะ เออให้กำลังใจจากมันหน่อยเว้ยเฮ้ย อืมเออเขียนกำลังใจให้จากมันหน่อย บ้านบ้านแม่หนูหนูบอกแม่หนูด้วย นี่ไงฉันเป็นคนสวฉันอยู่บ้านฉันรู้สึกเป็นทุกข์ใจกับไอ้พรรคส้มถ้ามันชนะใครทุกข์ใจก็ออกมาช่วย นี่ยายจิวให้ฟ้าช่วยจันจักรด้วยสิเดี๋ยวฉันตบเลือดกบปากเลยอย่าพูดถึงการเมืองด้วยความล้อเล่นอะไรอย่างนั้น ฟ้าเขาก็ฟ้าน้ำเงินก็น้ำเงิน พวกนี้ไม่รู้เป็นโรคอะไรนะโรคประสาทอ่ะเออคือศึกษาการเมืองเล่นการเมืองแบบเป็นโรคประสาทอ่ะอืม
อืม
โรคหลงลิเก บ้าบ้าบอบอ ถนอมเนี่ยมันน่าสงสารมากพูดตรงๆมันเดินเหงามากเธอไม่มีใครช่วยมันเลย
อืม
ฉันนี่แบบว่า แบบสะเทือนใจมากเห็นถนอมแบบมัน เดินจนตัวดำดำดำ
ใส่เข็มขัดลูกเสือด้วย
อืม
อ่าใคร อยู่เขตถนอมก็ไปช่วยกัน นะครับอ่ะคุณ
คือ ฉันจะพูดอะไรกับเธอจากจากใจฉันเลยนะ คือถ้าเป็นอาร์ตเนี่ยอาร์ตถึงแก่มที่มีรัชดา
อืมอ่าใช่มีพี่เลี้ยง
เออ
มีพี่เลี้ยงมีพี่สาวคอยช่วย
แต่หนอมมันเนี่ย ไม่มีใครสักคน คือหนอมเนี่ยแบบ คือพี่พี่ทุกข์ใจกับเรื่องถนอมมาก ไม่ว่าจะเป็น ทีมงานเอ่ยการเดินเอ่ยหรืออะไรเอ่ยคือ คือหนอมมันก็ทำภายใต้กฎหมายอะนะ
อืม
แล้วก็ ก็เบียดเบียนเบียดเบียนครอบครัวด้วยแหละอืม
อืม
แต่ความฝันของมันอะอืมความฝันของไอ้หนอมมันอะ แล้วมันก็พยายามพยายาม เออร่วมด้วยช่วยกันช่วยคนอื่นมาทั้งชีวิต พอพูดพอแบบอันนี้พูดแบบจิ๊กโก๋นะ ไอ้หนอมมันช่วยคนอื่นมาทั้งชีวิตในนามร่วมด้วยช่วยกันไอ้ห่าพอมันจะลงสอสอ
เดียวได้
แม่งไม่มีใครช่วยมันเลยแม่งเดียวดายไอ้นี่ก็เดียวดายใต้แสงจันทร์เหมือนกัน
เออ เออ เราก็ช่วยได้เท่านี้แหละ
ไอ้เราก็เราก็สถานีเล็กๆอะนะ
เออ
สถานีเล็กๆเราก็ช่วยหนอมได้แค่นี้แหละ เออใครอยู่เขตไหนอะหนอมอยู่เขตอะไรอะคันนายาวบึงกุม เออก็ช่วยหนอมมันหน่อยนะอืม ฉันละฉันเศร้าใจมากเป็นการทำข่าวการเมืองฉันเศร้าใจมาก